สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วิชาคีย์บอร์ดเกรดวันค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการกดคอร์ด C major กันค่ะ นิ้วโป้งแทนเลขหนึ่ง นิ้วชี้แทนเลขสอง นิ้วกลางแทนเลขสาม นิ้วนางแทนเลขสี่ นิ้วก้อยแทนเลขห้า ลำดับเลขนิ้วเป็นอย่างนี้นะคะ มาดูกันว่าเราจะกดในตำแหน่งนิ้วเลขใดในการกดคอร์ด C major ค่ะ ลำดับไล่สเกล โดคือ C เรคือ D มีคือ E ฟาคือ F ซอนคือ G ลาคือ A B คือ T และโดสูงก็คือ C นะคะ โดเรมีฟาซอลลาทีโด โดแทนเลขหนึ่ง C แทนเลขหนึ่ง D แทนเลขสอง E แทนเลขสาม F แทนสี่ G แทนห้า A แทนหก B แทนเจ็ด และ C แทนแปด นั่นก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีโดหรือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ มือขวาเราจะกดคอร์ด C อย่างไร มือขวาแทนตำแหน่งเลขหนึ่ง กดที่คอร์ด C กดที่เลขหนึ่ง ตำแหน่งคือโด นะคะ เลขสามคือมี เลขห้าคือ G คือก้อยนะคะ นั่นคือมือขวา ส่วนมือซ้ายก็คือนิ้วก้อย นิ้วกลาง นิ้วโป้ง ก็คือ ห้า สาม หนึ่ง นั่นเองนะคะ นั่นคือมือซ้ายกดได้ทั้งมือซ้ายและมือขวาค่ะ สำหรับป หนึ่ง ที่เชื่อจะสอนแค่คอร์ด C major นะคะ คือรูปแรก ส่วนคอร์ดอื่น เราต้องเรียนในระดับต่อไป ซึ่งจะยากกว่าขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ในช่วงนี้ก็อยากให้นักเรียนเห็นภาพจริงๆของคีย์บอร์ดและการกดที่ถูกต้องนะคะ ปฏิบัติจริงนะคะ ที่ให้ดูไปแล้วก็คือตรงนี้ตำแหน่งนี้นะคะ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด C D E F G A B C นะคะ โด เร มี ฟา ซอ ลา ที โด นะคะ มือซ้ายจะกดคอร์ด C ยังไง มือซ้ายกดที่เริ่มที่นิ้วก้อยนะคะ C นิ้วกลาง E และนิ้วโก้นิ้วโป้ง G นะคะ C E G หนึ่ง สาม ห้า นะคะ กดลงไปสามนิ้วพร้อมกันนะคะ อีกสองนิ้วที่ไม่ได้ใช้ก็คือวางไว้บนแป้นนะคะ กดแบบนี้ กดพร้อมกันสามนิ้วนะคะ ถ้ากดแบบนี้คือไม่ถูกต้อง อันนี้คือไม่ถูกต้องนะคะ ต้องกดลงไปสามนิ้วเลย ให้เสียงเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือมือซ้ายนะคะ มือซ้ายคือกดแบบนี้นะคะ C E G ก้อย กลาง โป้ง กดพร้อมกัน นี่คือคอร์ด C major นะคะของคีย์บอร์ด ต่อไปถ้ากดมือขวานะคะ กดมือขวา จะเปลี่ยนเป็นนิ้วโป้ง นิ้วกลาง นิ้วก้อยนะคะ จากที่มือซ้ายจะเริ่มที่นิ้วก้อย เราเริ่มที่นิ้วโป้งนะคะ เหมือนกันค่ะ C E G หนึ่ง สาม ห้า นะคะ แบบนี้คือผิดนะคะ ผิดค่ะ ต้องกดให้พร้อมกัน กดให้คล่องเลยค่ะ นี่คือการกดคอร์ด มือซ้าย มือขวา แบบนี้ก็ได้นะคะ teacher จะให้นักเรียนฝึกให้คล่องค่ะ เพราะฝั่งนี้คือคอร์ด ฝั่งนี้คืออ่าอ่า ฝั่งนี้คือ ซี สาม ฝั่งนี้คือ ซี สี่ นะคะ เราจะลองกดสลับกันนะคะ อ่า มือซ้าย อ่า มือขวา อ่า อย่างนี้คือผิดแล้ว ต้องฝึกให้คล่อง มือขวา ซึ่งนี่คอร์ด C major นะคะ นักเรียนต้องฝึกพื้นฐานนี้ให้ได้ก่อน ก่อนที่นักเรียนจะไปคอร์ด จี เซเว่น จะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตามระดับชั้นนะคะ ถ้าเกรด ทู teacher อาจจะสอนคอร์ด จี เซเว่น ไปนะคะ ส่วนเกรด หนึ่ง คอร์ด C ให้ได้ก่อนนะคะ C E G นะคะ ก้อยกลางโป้ง อ่ะ ก้อยกลางโป้งมือขวา อ่ะ แบบนี้คือผิด อ่ะ ผิด สลับกันสิ มือซ้ายมือขวาสลับกัน อ่า ถ้านักเรียนกดคอร์ด C major ได้คล่องแล้วนะคะ ก็จะทบทวนแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งนักเรียนจำได้ไหมคะ โดเรโดเร อ่าอย่าลืมนะคะ ทบทวนแบบฝึกหัดที่หนึ่งให้คล่อง lesson หนึ่ง แล้วก็กดคอร์ดไล่สเกลให้คล่องนะคะ ฝากให้เป็นการบ้านด้วยนะคะ ถ้านักเรียนกดคอร์ด C ได้แล้วนักเรียนก็จะสามารถเล่นเป็นเพลงได้ โดยเราจะยึดมือซ้ายในการกดคอร์ด C นะคะ เช่น นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคอร์ด C กดคอร์ด C นะคะ จะใช้มือซ้าย การกดคอร์ดจะใช้มือซ้าย มือขวาจะเป็นการกดเมโลดี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เกิดความไพเราะค่ะ เมื่อกี้ teacher เปิ้ลกดคอร์ด C และกดคอร์ด จี เซเว่น นะคะ สลับไป นักเรียนจะต้องได้ฝึกคลิปต่อไปในการกดคอร์ด จี เซเว่น แน่ๆเลย แต่ตอนนี้ฝากคอร์ด C ให้เป็นการบ้านก่อนนะคะ คลิปหน้ามาทบทวนคอร์ด C กันค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวน บ๊ายบาย